แต่ที่เด็ดสุดเลยนะพี่ป๋องเรื่องเนี้ย
ครับ
คือก่อนไปญี่ปุ่นเมื่อ2 ปีที่แล้วกับลูกชายเนี่ยแหละแล้วก็ แฟนก่อนไปอ่ะประมาณเดือนกว่า
อือฮึ
หนูฝันเห็นผู้หญิงคนนึงอ่ะ เขาอยู่ในห้องห้องหนึ่ง แล้วเขาโดนฆ่าตายแล้วก็ลากศพไปแล้วศพนั้นก็เดินมาหาเขาบอกเขาชื่อสาวิตรีแล้วอยู่ดีๆมีเหตุให้ไปญี่ปุ่น
ครับ อือฮึ
อยากไปทำบุญที่วัดไทยที่นู่นค่ะที่นาริตะ
ครับ
ก็เลยได้ไปกับลูกอะไรกัน
อืม
ไปนอนอยู่ที่ห้องห้องหนึ่งห้อง401พอเราเข้าห้องเนี้ยเราได้ยินเสียงคนห้อง402ทะเลาะกันลั่นซึ่งมันไม่น่าจะมามีเสียงถึงเราเพราะห้องเนี่ยเราเข้าไป อันนี้เป็นชั้นอันนี้เป็นห้องน้ำในห้องน้ำก็จะมีห้องซักล้างอีก2ห้องแยกอีก2ประตูแล้วก็ตรงนี้เป็นประตูปิดระหว่างห้องนอนกับข้างนอก ซึ่งมันไม่น่าจะได้ยินเสียง
อืม
ก็กลายเป็นว่าได้ยินเสียงเขาทะเลาะกันแล้วก็ไม่คิดอะไรแล้วอยู่ดีๆลูกชายอ่ะผิวปากเล่นก็บอกว่าลูกอย่าไปผิวปากเอาเหมือนการเรียกวิญญาณเข้ามา
อืม
ลูกก็เอาเหรอแม่ก็ไม่คิดอะไรจนไปเดินเที่ยวกลับกันมากลางคืนหนูก็นอนสงสัยว่าทำไมหนูนอนไม่หลับซึ่งปกติหนูหลับง่าย
ครับ
พอใกล้จะหลับเนี่ยหนูเห็นผู้หญิงกับผู้ชายทะเลาะกันอยู่ปลายเตียงแล้วผู้หญิงโดนฆ่าตาย
อืม ครับ
แล้วก็ลากศพออกไปแล้วเขาก็บอกว่าพี่หนูคือสาวิตรีนะ
อืม
หนูก็เอ้าคนนี้เหรอที่ไปหาฉันล่วงหน้าก่อนน่ะ แล้วหนูเห็นเขาว่า2 คืนเขาบอกว่าเขาอยากกลับไทยพี่พาหนูกลับไปหน่อย
อืม
หนูจะตอบแทนพี่ให้เต็มที่เลยพี่พาหนูไปหน่อยนะ
อืม ครับ
หนูโทรหาพระอาจารย์ตอนเช้าพระอาจารย์เลยบอกว่าให้ไปที่วัดศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของที่ญี่ปุ่นที่โตเกียวก็เป็นวัดโคมแดง
อืม
คือไปขอเปิดทางให้นำดวงวิญญาณนี้กลับก็ทำตามพิธีแล้วก็พาเขากลับมาได้อะ
ครับ อืม
จนถึงประเทศไทยก็จุดธูปบอกว่าเนี่ยถึงบ้านเกิดเมืองนอนขอให้สาวิตรีไปสู่ภพภูมินะ
ครับ อ๋อ
น้องเขาให้โชคหนูเยอะมากตอบแทนจริงๆค่ะหนูก็เลยไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆทำบุญให้เขาอะค่ะ
เหรอ เออ โอ้โชคดีเนาะ
อันนี้คือเราไปเพื่อเราได้ช่วยจริงๆค่ะพี่ป๋อง
อื มครับ